วันนี้จะมาแจกคำศัพท์ที่แปลว่าของโปรดในภาษาดัตช์นะคะ สามารถพูดได้สองแบบมีแบบไหนกันบ้าง ไปฟังกันได้เลยค่ะ Mijn favoriete eten is pizza. Mijn favoriete eten is pizza. Wat is jouw favoriete eten? Wat is jouw favoriete eten? Of Mijn lievelingskleur is blauw. Mijn lievelingskleur is blauw. Wat is jouw lievelingskleur? Wat is jouw lievelingskleur? ซึ่งสองคำนี้นะคะคำว่า favoriet หรือ lievelings นะคะมีความหมายเหมือนกันเลยที่แปลว่าของโปรด เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังฝึกเรียนภาษาดัตช์อยู่นะคะ สามารถเอาสองคำนี้ไปใช้ได้เลย แต่ถ้าเป็น lievelings นะคะ มันจะแบบว่าเป็นกันเองมากกว่าเนาะส่วนถ้าเป็น favoriet นะคะ จะใช้แบบ formeel มากกว่า เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ได้ทั้งสองอันเลย ใครที่ชอบเรียนรู้ภาษาดัตช์ไปกับเราแล้วก็อยากจะเรียนรู้ภาษาดัตช์ไปด้วยกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามเราด้วยนะคะ Tot de volgende keer. Doei doei!